คนแต่งตัวเป็นทางการนะ ตลอดอ่ะ
อยากเข้ากล้องนี่ ไม่ ไม่นะ
รูขุมขนนะ
เวอร์
เสนอหน้าหน้ากล้องตลอดอ่ะ
ไม่ได้เข้าเลย
บอกว่าอย่าทำตัว เฮ้ยเหมือนฝนจะตกเลยอ่ะ พี่ Zen พรุ่งนี้เข้ากี่โมงเหรอปาวานบอกว่าจะมาหาตอนเข้า
เท่าไหร่นะประมาณกี่โมง
เที่ยง
เที่ยง
อ๋อโอเค
อันไหนล่ะ
รอที่เดิมนะชั้นจี
ชั้น ชั้นจีเหรอ
ที่เดิม
ไอ้พวกนี้เราก็ พรุ่งนี้เขาจะไป จตุจักรร้าน เมื่อวานนาก็มาแล้วไม่เจอใช่ไหม
กลับกันยังไงหรอ
เดี๋ยวเขานั่งมอเตอร์ไซค์กลับบ้านก่อนแล้วเดี๋ยวไปคอนโด
เขาลงตรงนี้เลยนะใต้ดินอ่ะเขาเก็บกันนู่น
เป็นเพื่อนเขาหน่อยสิ
เออก็ได้ ขอค่าใต้ดินยี่สิบ
สองเซน
แรง
เออ
ถามดิ
บ้าไม่เอา ไม่เอา
ไปเรา
ไม่ได้เจอนานมาก
โอ๊ยเพอป้อมเมื่อวาน ไม่อยากพูด
นายอยากจะ
ขนาดดมยาดมยังเท
ดมยาดม
อ๋อ
พี่คนจำหมดได้ไหม จะไม่เล่นแทน
สิบรอบ เฮ้ยแปดแล้วดิ
คนนั้นไงนะ
สิบรอบ
พี่ขอเป็นพี่ขอเป็นผีได้ไหมผีคนสุดท้ายอ่ะบทง่ายดี ลุกขึ้นมาดูไม่ง่าย
ฮัลโหล ไม่ติดดุ
ก็ทำขายด้วยนะ
ไม่นะผมเป็นไม่เปลี่ยน เป็นกลับไป original เลย เพราะพี่บอยไม่ชอบมันอันใหม่เพราะว่ามันเหมือนกับมันเปลี่ยนเยอะไปหน่อยไส้อะไรก็ไม่มีแล้วใช่
ใช่ใช่
เพราะว่าไม่ไม่เอาไม่เอาแล้ว
วันนี้ก็ไม่มีไส้
มันมีจดหมายทางบ้านประวานบังคับเขียนอีกแล้ว อันนี้ของพี่ บังคับเขียนอีกแล้ว
ประวานบอกว่าให้ร้องเพลงให้ฟัง
ครับเขียนตัวหนังสือเหมือนกันหมดใช่
พี่เซนประวานบอกว่าให้ร้องเพลงให้ฟังประวานแล้วน้ำไม่กล้าร้องน้ำไม่ร้องหรอก
ไม่
อะ
ไม่วันนี้ไอ้ไอ้ที่ไอ้ไอ้มึงอ่ะมึงมึงกรีดอ่ะตอนที่เปิดประตูอ่ะปกติอ่ะ
ไปเปิดฟังเองนะ
คือเขาเอากลับไป
ต้องหุบปากไง
คือเขาเอากลับไป original เลยครับตั้งแต่ครั้งคือของห้องน้ำไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยตอนเนี้ยเหมือนเดิม
งั้นเราทุบพื้นเยอะกว่าเดิม
ไม่ครับเหมือนเดิม
เฮ้ยแท็กซี่ไปไหนวะเนี่ย
ที่ไม่มีเลย
เหมือนฉากกรีด
วันนี้ทุบเยอะ
กรีดตู้ไวมากเลย
วันนี้ทุบเหมือนเดิม
ปกติ สามทุ่มสิบห้ากรีดตู้แล้ว
อ่า
วันนี้เขาพื้นเยอะกว่าวัน
ใช่ทักทายด้วย
แล้วแต่อารมณ์
ไม่ไม่
แล้วแต่ feel จริงๆทุกคืนนะแล้วแต่ feel
บอกเลยก็ได้
ถ้าวันไหนสุดแล้วก็จบถ้าไหนไม่สุดก็ยังไม่จบ
มันจะจบยังไงมันก็ต้องมีจังหวะ
ไม่คือเขาดูเซียนอยู่แล้วครับถ้าเซียนหยุดเมื่อไหร่เขาก็หยุดเมื่อนั้นก็จะมีให้ให้จังหวะกันอยู่แล้ว ถ้าไม่จบก็ไม่หยุดอะไรเงี้ย เราต้องนั่งดู
พี่เซน ทักทายก่อนจะปิดแล้วเออ
จะปิดแล้ว